หลังนี้นะคะเป็นหมู่บ้านประดู่แดงนะคะ อยู่คลองสองนะคะ ราคาดีมากและออกแบบเป็นสไตล์มินิมอลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะโซนตรงนี้นะคะ ทานอาหารได้มาดูข้างในกันค่ะ ก็ข้างล่างอันนี้จะมีห้องเก็บของห้องห้องน้ำนะคะ แล้วก็ มีห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุด้วยอีกหนึ่งห้องก็คือให้คุณพ่อคุณแม่นอนได้เนาะแล้วก็ ตรงนี้จะเป็นห้องครัวนะคะ หลังนี้จะเน้นสีคลีนคลีนสะอาดตานะคะ ก็เราตกแต่งใหม่ทั้งหลังเลยค่ะ อุปกรณ์ไฟฟ้าก็เปลี่ยนให้ทั้งหมดเลย โอเค ขึ้นมาดูข้างบนกันค่ะ